ทำการบ้านก่อนดู Peacemaker Season 2 Peacemaker Season 2 เป็นโปรเจกต์ลำดับที่ 3 ของจักรวาล DCU ซึ่งต่อมาจาก Creature Commandos และ Superman ในปี 2025 สิ่งที่เราต้องควรดู Peacemaker Season 2 ก่อน นั่นก็คือเรื่องราวก่อนหน้าจักรวาล DCU ซึ่งจะมีอยู่ 2 โปรเจกต์ ได้แก่ The Suicide Squad ปี 2021 และ Peacemaker Season แรก เรื่องแรกที่คุณต้องดูคือ The Suicide Squad ปี 2021 ที่กำกับโดยเจมส์กัน เรื่องราวจะเล่าเกี่ยวกับทีม Suicide Squad ที่ต้องไปทำภารกิจที่โคโทมาทิส และต้องไปจัดการเกี่ยวกับโปรเจกต์ของ Starfish ซึ่ง Peacemaker ก็เป็นหนึ่งในสมาชิกของทีมนี้อีกด้วย และต่อมาก็คือเรื่องราวของ Peacemaker ซีซั่นแรก ซึ่งจะเล่าต่อจากหนัง The Suicide Squad ในปี 2021 ที่จะเล่าเกี่ยวกับ Peacemaker หลังจากจบภารกิจของโคโทมาทิส ต้องไปทำภารกิจเกี่ยวกับโปรเจกต์ Butterfly กับเหล่าอดีตสมาชิกของทีม Amanda Waller และเรื่องต่อมาที่คุณต้องควรดู นี่คือเรื่องที่เป็นปฐมบทของ DCU อย่างแท้จริง นั่นคือเรื่องของ Creature Commandos Creature Commandos เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับ Rick Flag Senior พ่อของ Rick Flag Jr. จากภาค The Suicide Squad ภาคปี 2021 ที่ต้องไปคุมทีม Task Force M หรือคือ Creature Commandos เป็นทีมที่เกี่ยวกับสัตว์ประหลาดที่ถูกขังคุกในเบลลีฟต้องออกมาทำภารกิจไปช่วยเหลือประเทศโปโคลิสแทน และเรื่องสุดท้ายนะครับที่คุณควรทำการบ้านก่อนดู Peacemaker Season 2 นั่นก็คือเรื่องของ Superman ในปี 2025 ที่กำกับโดยเจมส์กัน เรื่องราวของ superman จะเล่าเกี่ยวกับหลังจาก 3 ปี ที่เขาได้เป็น superman และได้พบเจอกับปัญหาหลาย ๆ อย่าง ตั้งแต่ปัญหาระหว่างชาติ และปัญหาของส่วนตัวของเขา ซึ่งตัวละครของ Rick Flag Senior ก็จะไปโผล่ในเรื่องนี้อีกด้วย และตัวละครของ superman บางตัวก็จะไปโผล่ใน Peacemaker Season 2 อีกด้วย โดยสรุปนะครับ ก็จะมีอยู่ 4 เรื่องที่คุณต้องทำการบ้านก่อนดู โดยผมเรียงให้แล้วนั่นคือเรื่อง The Suicide Squad ภาคปี 2021 Peacemaker ซีซั่นแรก Creature Commandos และ Superman 2025 Peacemaker Season 2 จะฉายใน HBO Max ในวันที่ 22 สิงหาคม